นี่ทำอะไร บี เค บี อะเวฟอร์สตายปะนะ
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
รูนรูนรูนเก็บแล้วนะไอ้เหี้ย เอางง หาไม่เจอหรือเธอไม่มี
แหม่มันจะหอมฉุยเด็กๆไปน้อง
เขียวเขียวเขียว เอาดิกูสกิลถ้าเขียวอ่ะ
พี่บอกตรงๆนี่บ้าหรือเปล่าฮะ แบบเนี้ย
เก็บบล็อก
นี่กูจะแทงให้
สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กันในเกม HON นะครับ ในโหมด Rank ซี เอ็ม นะครับผม กับฮีโร่ Emerald Warden นั่นเองนะครับ ผมยืนเป็น carry นะ วันนี้น่าจะเป็น Frost Wolf แหละ Frost Wolf นูไฟเบดนั่นแหละ เออ
ถ้าจะแตกกินนะ
ไม่ต้องก็ได้นะพี่ว่าบวกไปเลย
เต่าไปไหน
ศัตรูหายไป
ปั๊มป่า
อยู่แถวนี้แหละวะ
เฮ้ยไอ้นี่ซื้อบัตรบัตรส้มมาวะ ปักยังวะ ยังไม่ปักยังไม่ปักยังไม่ปัก
ต่ออยู่ล่าง
เออหนีไปนู่น
ศัตรูหายไป
งั้นเดินกี้ไม่ชุดงั้นนะ
ผมว่าจะเน้นเป็นแถบอะเดี๋ยวต้องดูก่อนอะผมอาจจะลง balance balance ก็ได้สองสาม หลักๆเน้นเป็น skill สอง
โรมาทำแล้ว
จะคิวเขาไง
อยู่คิดว่าคิวได้ปะล่ะ
ก็ต้องลองอะดึงโดนก็ได้
พี่คิดว่ามันดึงโดนไหม
ไม่รู้ไง ของมันยังไม่ลองอะมองไม่ได้หรอก
แล้วเราจังหวะนี้
Battle. With bow and hoof. Leave these lands. Deliberately. The hunt is on.
กูเดินคลิปต่อ
Onward.
เฮ้ยมันเอาแล้วเอาแล้ว
Going. Leave these lands. Deliberately. They will pay dearly.
เต่ามา
คืออะไรครับเนี่ย
Deliberately.
ตัวอะไรมา เต่า
เต่าเต่ามันเฮด
เล่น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  รุนแฮดอะไล่ไปเสียเวลานน
เออกวนตีนไม่ใช่อยากเสียมานะ
เออในโตก็ไม่ได้เล่นนานแล้วนี่หว่า
มันเฮดอยู่นะ
เออเหมือนผมละ
มันเฮดมันเฮด กูไปไล่เฮดนะ
หมายวะ
มันเฮดมันเฮด
เฮดแล้วไงวะ
ก็มันเฮดไงถามได้
อย่าไปกลัวเฮดแล้วไง
The hunt is on.
คืออะไรครับเนี่ย
อืมเดโวคืออะไร
Defilers. The hunt is on. It will be done.
กำลังไปพี่
ได้ไม่เป็นไรพี่ยืนแรก
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเศร้าคินิซิตมั้ย
Going home. It will be done.
รุนแฮท
คินิซิตกระโดดไอ้เหี้ย
เออก๊อปพีเดมา ก๊อปกระโดดพีเดมา
ใช่
เดี๋ยวผมจะทำนูไฟเบดก่อนนะ เพราะว่ามันมีเต่ามีคินิสิต
On the prowl.
ออกดาบเปิร์กมาลบมาอย่างเงี้ยมันคุ้มนะครับ เอาไว้สโลว์ได้ด้วย
Onward. Strike! On the prowl.
มันยังไม่ได้หวาน
To eternal battle.
ผมไม่ได้ทำขวดอะ ยืนแรกไม่ไหวอะ
The hunt is on.
ศัตรูหายไป
ขอเวลแป๊บพี่จะหกแล้ว
Strike!
ได้มี อันติ
It will be done.
ช่วยเพื่อนหน่อย
Going.
ครึ่งทาง
หายยาวเลยวะ
Going home.
ศัตรูหายไป หายไป
Leave these lands.
ได้เปล่า
เออ มันรอซ้อนละ
Going.
เอ้ยมันจะมานะไม่ก็
Defilers. On the
ไม่ได้พี่นึกเข้าไปไม่ได้นะ อยู่เองได้ใช่ไหม
มีติปะ
To eternal battle.
นก
ยิงมารับได้ไหมเนี่ย
น่าจะ อันนี้ไปละ หุบ
น่าตายเปล่า
มาเช็คดูไม่มีไม่มี
Onward.
ฟองติให้เหรอ
แก๊งแก๊ง
ออกไปนู่นแล้ว
It will be done.
เฮ้ย
สวยสวยได้บนแล้วแหละ
ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
Pay dearly.
เอาคลิปตัว
เอาเดี๋ยว
Leave these lands.
รีมานา
ได้แล้วไง
ได้ละ
They will pay dearly.
ผมเน้นเป็น skill สองแล้วกันเน้นเป็นหมาดีกว่า ถ้าเราปล่อยแบบสุ่มแบบไม่เห็นเป้าหมายมัน
Deliberately.
damage เบามากเลยนะครับต้องให้เห็นตัวก่อนนะแล้วปล่อย
Onward. It will be done.
ไม่ เอฟ เอเขาวิ่งอย่างนั้นวะนั่นน่ะ
ลดไปเท่าไหร่วะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
Going. Defilers. Deliberately.
นี่ไม่ถนัดกดไอ้นี่เหรอกดดีพังเอา
มันช้า มันช้า
อ๋อตีไวกว่าใช่ไหม
On the prowl.
ใช่ ต้องรอแท็บเรางอกอีกหนึ่งวิอะ แท็บแล้วตีเลยมันไวกว่า
Will pay dearly.
ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสอง เอง
Deliberately.
ถ้ามือเราเร็วอะ
เรียบร้อย ตาย
ติดแท็บตัวหนึ่ง
ได้แต่ช็อตโง่ๆให้
ช็อตชิงได้ปะ ไม่ถึงข้างหลังวะ
ไม่ถึงเลย ไปไม่ถึงเลย
เข้าเฉยพี่มาพี่มา
I have awoken.
อ้าวไอ้เหี้ยดึง
โดนกระซวก
อี
ไม่รู้ว่ามันยังเป็นดึงอยู่ หายตาย
Defilers.
เออ
หัวปีลง
หมดโอเคขอกลับก่อน
They will pay dearly. Deliberately.
มีแต่เวทแรงๆนั่นเลยว่ะพี่ทีมเขา
ใช่ แรงจริง
On the prowl.
ดูแต่ละตัว
The hunt is on.
แถบกินมุมนี้ดีกว่า
Onward.
แถบได้สูงสุดสามต้นนะ
On the prowl. With bow and hoof. It will be done.
เฮ้ย
This shot will impart.
ตายเปล่า ไม่ตาย ต่อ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 
To eternal
โซแถบไปแล้ว
On.
ไม่ตาย เอ้ย ตายปะตัวแถบอยู่นานไหม
I require sustenance.
ไม่น่าตายปะ
ในโต๊ะทำใบ
ไม่ตายไม่ตาย
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
รุ่นไหนวะเนี่ย
โต๊ะจะออก ในโต๊ะจะออกใบเหรอพี่ ดูยังไม่ เกิด
solo queue อะ
ดูล่าง
บนก็ได้ในโต
เออ มันจะเอามาฆ่าเต่าอ่ะ มันไส้
งั้นก็ดีอะ
กินิสิตมันมีดูดไอ้นี่เดโวอยู่ใช่ไหมดึงเดโวใช่ไหม
มันไม่ ไม่มีอันตินะ
น่าจะตายแล้วมันหายนะ
ไม่รู้ว่ามันตายไปปะ
ต้องมาก๊อปใหม่
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
หายแหละ
ไม่ประเด็นคือมันออกเจดมาไง
ก็นั่นแหละมันตายไงตะกี้อะ
เออ
น่าจะต้องมาก๊อปใหม่แหละ
Going.
ลุงนี้เน้นเน้น skill หนึ่งดีกว่าใบดีกว่า
คินิสิตนะ
Onward.
มาดิ
ดีเฮีย โอ้ฟอกก่อนวะ
Patience is virtue.
ยาวๆยาวๆวิ่งยาวๆ
เฮ้ยมันก๊อปผมมันก๊อปผมก๊อปผม
Deliberately.
เห็นปะ ตัวบวกปะ เพื่อนกู
กระซวกไป
อยากได้คินิสิตวะ
It will be done.
เข้าไม่ได้ อีเดียโดน
เจ็ดอะไรบ้างวะเนี่ย
ย้อยกันหมดเลย
On.
นี่สงครามโลกวะเนี่ย
เรียวโซคู่ รอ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 
ปิดตำนานเต่ามันหน่อยวะ
Bow and hoof.
ต้องให้พี่ใบก่อนด้วย
มันไม่มาทางนี้อะดิ
รอเขาชิวอะถ้าเขาชิวเราก็ฆ่าได้แค่นั้น ชิวเว็บคีปอะไรเงี้ย
มันต้องชิวมาแล้ว
On the
ชิวกลับว่ะ ชิวกลับพี่
ไม่น่าได้วะไกลไปช่างมัน
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
ป้อมจะแตก
Leave these lands. Onward.
เล่นเป็นมิดวอลเลย
เออดิ
It will be done.
เรากลางให้แตกอะพี่จะได้ไปฟาร์ม
เช็คว่าแป๊บ
Patience is
มาอีกนิดเดียวอะกลาง
ใช่นิดเดียว
วิ่งเช็คว่าให้
จะได้หนีไปฟาร์ม
โอ้
On the prowl.
อ๋อดึง
It will be done.
สวย
They will pay dearly. Onward.
จบ เสียเลย
On the prowl.
ในโตไม่ได้เล่นขวดเออ
Going.
ไปลุยก็ลุยเล่นเลย
Defilers.
มีอันติให้แต่นนอยู่บ้านนะ
Patience is virtue.
ตายปะเหี้ยไม่ตาย
Patience is virtue.
จะตายแล้ว
Go and hope.
โอ้โหเต่าไม่ตาย
Patience is virtue.
อย่าให้เต่าตายมาก
Going. To eternal battle.
กำลังไปพี่ชาย
Patience is virtue.
ลึกเกินไปนะครับ ผมเข้าไม่ได้ครับ
Virtue. Onward.
เด็กๆไปน้อง
Eternal battle.
ตายอ่ะ
นี่
ตายแล้วตายแล้ว
กันวะฮะ
เต่าตายหาแล้ว
เจอสอนอาบยาพิษเข้าไปเมื่อกี้
Onward.
โอเคครับผมได้นูไฟเบสแล้วน่าจะเอาแค่เลเวลสองอะแล้วก็ขึ้นเป็นฟอร์ดวูฟต่อนะครับทีนี้เราจะปล่อยหมาได้สี่ตัว
Deliberately. Onward. With bow and hook.
หมาสี่ตัว กดคู่กันไปเลยใช่ไหม
ใช่แล้วไม่ได้วะ
On. With bow and hook.
มุมนี้จะได้กินปะวะ
Going.
เดี๋ยวเช็ควาดให้
Deliberately.
โอ้โหพี่วาดเต็มเลยวาดสามอัน
Patience is virtue.
อย่างนั้นเลยเหรอ
เฮ้ย ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
ตาย
On the prowl.
ติดแท็บเรียบร้อย
อ่าช็อตให้
ตาย
นนท์นะไม่รอดอยู่แล้ว บนเนี้ย เฮ้ยไม่ตายวะ
With bow and hoof.
ทำสเปลเลย
Strike! Deliberately.
นี่ตัวใบ้อะ
ใช่ไงเอามาฆ่า
เสียวจัด
Going. It will be done.
โอ พี ว่ะ <laughs> โอ พี เฉยเลย ถ้าเป็นโอท็อปว่าไปอย่าง
Going. They will pay dearly.
แต่ในตัวไม่ค่อยเห็นคนเล่น
On the prowl.
แล้วนะ
ตัวมันไม่ค่อยโกง
Going.
จะถามมันเล่นมันก็เล่นได้อะ
ใช้ของเยอะ
พี่ผมอยากแก้หว่ามาช่วยแก้หว่าเลยนะ
Onward.
มันไม่มีใครอยู่นั่นอะฟาร์มไปเลยดิดไปเลย
มันนานมันนานไงให้ไปช่วยตีหน่อย
Deliberately.
ตีไปตีไปตีไป
The hunt is on.
พาดิ
รอเดี๋ยวให้ skill มี cooldown บ้าง
With bow and hoof. Patience is virtue. It will be done.
เฮ้ย
Patience is virtue.
Deliberately.
ไม่ทันวะพี่พี่ไม่ทันวะ
Going.
ไม่เป็นไรอย่างน้อยพี่ก็ได้ assist อยู่อะหมามันวิ่งไปอยู่
With bow and hoof. Patience is virtue.
ไม่มันจะเข้ามาตีแท็บพี่
Going.
อ่ะเอาแม่ง
Leave these lands. It will be done.
<laughs> มุมเดิม
The hunted land. Patience is virtue. Strike!
แตกไว้เนี่ยพี่เนี่ย
ฝากผม
Patience is virtue.
ว้านี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
On the prowl.
ต่อไม่มา
ที่มันมันจะอันติมันมานาหมดนะ
ใครอะ เอฟ เอ เหรอ
เอเวอะ
ใช้ไปแล้ว
Onward.
เหรอ
ใช้ตรงนี้ไปแล้ว
Deliberately.
เฮ้ย
เร็วแล้ว
ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
It will be done.
พีเดกูเลือดร้อน
สวย
It will be done.
กลับก่อนนะหมด
กลับดิกลับดิ
ที่บน
Defilers.
ไลโค้ดสั่งแล้วนะ
เออ
With bow and hoof.
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
จริงๆเขาไม่ได้สั่งเราหรอกเขาแนะนำ
It will be done. Going.
เฮ้ยป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว
Deliberately.
โอ้ดึงมาดึงกลับวะ
On the
กำลังไป
Patience is virtue.
โยวิ่งมา
เยอะไปไม่บวก
Patience is virtue.
อะไรอะผมมาแล้วอะ
เยอะไป
เอาข้างหลังเอาอะอะไรวะ
สี่ตัว
With bow and hoof.
นี่ทำอะไร บีเค บี อะเดลฟอร์ส
To eternal battle.
ตายปะนะ
ตาย
Onward.
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
จับครึ่งปีอะ
รูนรูนรูนหนูเก็บแล้วนะ
ตัดเลยตัดเลยตัดเลย
Onward.
เอางงหาไม่เจอหรือเธอไม่มี
แม่มันจะหอมฉุยเด็กๆไป
พี่ไม่ตายพี่ได้อยู่
เขียวเขียว
น้อง
Dearly.
มันเขียวเอาดิกูสกิลถ้าเขียวอะ
พี่บอกตรงๆนี่บ้าหรือเปล่าฮะ
Going to this shot.
แบบเนี้ย
ไอ้เหี้ยบล็อก
นิ่มขนาดนี้ดอกเดียวไม่อยู่เฮ้ยขออีกสักดอกแล้วกันนี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามึงไปตายให้นอนขึ้นตัวซะ
ต้อง
With bow and hoof.
ไอพี่ฟรีจังวะ
Patience is virtue.
หืม
ฟรีจัดจัด
พี่ฟรี
เออ
ก็ใหม่นะเมื่อกี้โดนไอ้นี่อยู่นะ
On the prowl.
ตัวอะไรวะลืมชื่อมันคินเนสิตอยู่
นิสิต
It will be done.
แม่งออกเขียวกลัวพีเดสิท่า
ก็โดนพีเดไปสองสามรอบแล้วพีเดแบบวิ่งเข้าไปได้ในป้อมอะ
Going.
เป็นพี่พี่ก็ออก
เฮ้ย
Defilers.
ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
เดี๋ยวรอเราได้ฟอร์ดวูฟอะ
อ่า
ล่อซะมือแหกซองแตกกันไปเลย
ตอนนี้ทีมเล่นง่ายแล้ว
Going.
ฟาร์มแล้ว
Strike! Onward. With bow and hoof. Deliberately.
ไปไหนอะพี่อะบนเปล่า
พี่อยู่บนพี่อยู่บนเขาน่าจะออกกลางกันนะพี่ไม่ไปออกนะพี่ดันบนก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะได้ฟอร์สแล้ว
เออผมไม่ผมจะไปเล่นบนไง
สติ๊กกับเพื่อนก็ได้ไม่ต้องมาหรอกเดี๋ยวก็แตกแล้วเดี๋ยวก็วิ่งลงไป
เออเดี๋ยวโบโดนดึง
The hunt is on. Leave these lands.
แท็บกดเองกับดิสนี่ผมว่าดิสน่าจะดีกว่านะครับสำหรับใครที่ทันนะแต่ถ้าไม่ชัวร์ก็กดอันนี้เอาก็ได้ delete เอาก็ได้กดตัว D แท็บแล้วกดตัว D แต่ว่ามันต้องรอวินึงอ่ะให้วอร์ดมันงอกขึ้นมาก่อน
มันงอกก่อน
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
เออนะมันจะงอกถึงจะกดได้
To eternal battle.
โอ้คลิปมา พอดี
Leave these lands.
หน้าฟอร์เซเคนกับหน้าคินิสิต
เฮ้ย ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
สีเดียวกันเลย
Going.
โทนเดียวกัน
The hunt is on. Leave these lands.
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น
วาย
Going.
โอ้ไม่รู้จัก
โดนอุ้ม โดนอุ้ม
ตบกูยังลูก
โชคดีพี่
โดนอุ้ม โดนใบเออ
ยิงอย่างกับโรนัลโดอนาคต
ซ้ำมึงนั่นบ่
โอเคแล้วทำกิมมอเลย
Going.
มามาบนต่อบนต่อ
Deliberately.
ในโตโดนเจ็บจัด
ตายแล้วเดี๋ยวโต
มันเล่นดิ
มาดิ
Going.
พี่ก็โหดเกิน
ไม่เป็นไรมีพลังฟอร์ดรูปอยู่ แต่กูก็น่าจะแตก
ช็อตให้อยู่อะ มันเปลี่ยนมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนเป้าหมายเอานน
With bow and hoof.
เรื่อยๆนนเรื่อยๆเรื่อยๆ
ตายแล้วตายแล้ว
Is virtue. Going. Patience is virtue.
ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
With bow and hoof.
What
On the
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
With bow and hoof.
<laughs> เด็กๆไปน้อง
It will be
อืมแล้วก็จ่าย เท่
มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัว ซะ
on the prowl.
เต่ามา
Onward. Deliberately. Defilers.
เดี๋ยวผมก็วิ่งวิ่งจะดึง เฮ้ย ออกบิงแล้วพี่ออกบิงแล้ว
Patience is virtue.
ต้องบ่นต้องบ่นบ่นหน่อยบ่นหน่อย
On the prowl.
ไอ้หวาดว่ะ
Onward. It will be done.
บ้า
อย่างน้อยก็เอาไปด้วยวะ
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
เรียบร้อยเยี่ยมมีเยี่ยมมี ไม่มีใครยุ่งเลยอะ
On the prowl.
โหดเกินเล่นปะพี่มา
มาดิเนี่ยมันจะ
ไม่รู้ว่าเขาบิงเปล่า
วิ่งหาเราแล้วน่ะ พอแล้ว
อะไรวะเนี่ยโอเคฮะสำหรับเกมนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับหากดูแล้วชอบใจนะครับอย่าลืมช่วยกันนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วย ผิดพลาดยังไงขอโทษด้วยครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากมีหน้าไปด่าเขาอีกนะ
พวกกาก
On the prowl.
เดโอกูเนี่ย